สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านและสวัสดีพี่น้องสมาชิกคริสตจักรแสงสันติภาพบางใหญ่ แสงสันติภาพคลองหลวง และแสงสันติภาพวังยาวค่ะ สุวภัทระ ปาละมะ ทุกท่านอยู่ในบทเรียนการเฝ้าเดี่ยวนะคะ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ 21 ค่ะ เดือนพฤษภาคม ปี 2024 เราอยู่ในพระธรรมเอสเธอร์ค่ะในบทที่ 3 ข้อที่ 12 ถึงข้อที่ 15 ให้เรามาอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าไปด้วยกันเลยนะคะ
แล้วทรงเรียกราชอาลักษ์เข้ามาในวันที่13เดือนที่1ให้เขียนกฤษฎีกาตามที่ฮามานบัญชาไว้ทุกประการส่งไปถึงสมุหเทศาภิบาลของกษัตริย์ และถึงข้าหลวงประจำทุกมณฑล และถึงเจ้านายของชนทุกชาติทุกมณฑล เป็นตัวอักษรของชนทุกชาติตามภาษาของเขาเขียนในพระนามของกษัตริย์อหสุเอรัสและประทับตราด้วยแหวนตราของกษัตริย์ให้ผู้ถือสารนำจดหมายเหล่านี้ไปยังทุกมณฑลของกษัตริย์สั่งให้ทำลายสังหารและกวาดล้างคนยิวทั้งสิ้น ทั้งหนุ่มและแก่ทั้งเด็กและผู้หญิงในวันเดียวกัน คือวันที่13เดือน12คือเดือนอาดา และให้ริบเอาข้าวของของพวกเขาด้วย ให้ทำสำเนาเอกสารนั้นและออกเป็นกฤษฎีกาในทุกมณฑล นำไปป่าวร้องให้ทุกชนชาติเตรียมพร้อมเพื่อวันนั้น ผู้ถือสารก็รีบไปตามรับสั่งของกษัตริย์ส่วนกฤษฎีกานั้นก็ออกใช้ในพระราชวังสุสา กษัตริย์ก็ประทับและทรงดื่มกับฮามานขณะที่เมืองสุสาสับสนวุ่นวาย
พี่น้องที่รักคะ พระธรรมเอสเธอร์กล่าวถึงเอสเธอร์ราชินีของกษัตริย์อาหสุเอรัสแห่งเปอร์เซีย ได้ใช้ไหวพริบค่ะในการแก้อุบายการกวาดล้างชาวยิวในอาณาจักรนะคะจากแผนร้ายของฮามานผู้ต้นคิดอุบายได้สำเร็จ ข้อพระคัมภีร์แตะใจค่ะที่ป๊อปคอร์นได้รับจากบทเรียนเฝ้าเดี่ยวตอนนี้ ป๊อปคอร์นได้รับจากพระธรรมเอสเธอร์ในบทที่3ข้อที่13ซึ่งมีเขียนไว้ดังนี้ว่า ให้ผู้ถือสารนำจดหมายเหล่านี้ไปยังทุกมณฑลของกษัตริย์ สั่งให้ทำลายสังหารและกวาดล้างคนยิวทั้งสิ้นทั้งหนุ่มและแก่ทั้งเด็กและผู้หญิงในวันเดียวกัน คือวันที่13เดือน12คือเดือนอาดา และให้ริบเอาข้าวของของพวกเขาด้วย หัวข้อในการแบ่งปันสำหรับวันนี้คือ อธิษฐานเผื่อศัตรู พี่น้องที่รักคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะที่เราจะทำตามคำสอนของพระเยซูคริสต์ที่มีเขียนบอกเราไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่5ข้อที่44ว่า แต่เราบอกพวกท่านว่าจงรักศัตรูของท่านและจงอธิษฐานเพื่อบรรดาคนที่ข่มเหงพวกท่าน มันไม่ง่ายเลยจริงๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ มันดูเหมือนจะเป็นไปได้ยากมากสำหรับความจริงในข้อนี้ เพราะในความเป็นมนุษย์ของเราค่ะ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะทำได้ นั่นจึงเป็นสิ่งที่เราควรทำอย่างมาก นั่นก็คือ การพึ่งพาพระเจ้าด้วยสุดหัวใจของเราค่ะ ดังที่พระธรรมมัทธิวค่ะในบทที่ 19 ข้อที่ 26 ได้มีเขียนหนุนใจเราไว้ดังนี้ว่า พระเยซูทอดพระเนตรดูบรรดาสาวกและตรัสว่า สิ่งนี้เป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์ แต่ทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับพระเจ้า ในพระเจ้าพระองค์ทรงสามารถทำได้ทุกสิ่งค่ะ และทุกสิ่งสำเร็จได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังให้กับเรา พี่น้องที่รักคะ เราไม่สามารถรักศัตรูของเราได้ด้วยกำลังของตัวเราเอง แต่เราสามารถรักพวกเขาได้ด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้าเท่านั้น เราต้องขอกำลังจากพระเจ้าที่จะสามารถรักศัตรูของเรา หรือคนที่เราไม่ชอบหน้า คนที่เรารู้สึกรังเกียจ ด้วยกำลังที่มาจากพระเยซูคริสต์ค่ะ ความรักของพระเจ้าไม่มีเงื่อนไข วันนี้นะคะ หากเรามีความขุ่นข้องหมองใจกับใคร ขอให้เรารีบเร่งแก้ไข และขอการคืนดี ให้เรามาตอบสนองต่อบทเรียนการเฝ้าเดี่ยวนี้ด้วยกันค่ะ พี่น้องที่รักคะ สถานการณ์ของชาวยิวตอนนั้น คือการถูกปองร้ายให้ตายถึงชีวิต และเป็นสถานการณ์ที่รู้อย่างชัดเจนว่าจะต้องถูกทำให้ตายเมื่อไหร่ แน่นอนค่ะมันคือความหวาดกลัว ที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ณขณะนั้น จะหนีก็หนีไม่ได้ เพราะช่วงเวลานั้นอาณาจักรเปอร์เซียยิ่งใหญ่มากๆค่ะ และอาณาเขตของอาณาจักรเปอร์เซียนั้นก็กว้างไกล แต่สิ่งหนึ่งที่มาพร้อมกับความหวาดกลัวของพวกยิวนั่นก็คือ การยอมจำนนต่อพระเจ้า โดยการแสวงหาการช่วยเหลือที่มาจากพระองค์ พวกเขาอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าด้วยสุดหัวใจ เหตุการณ์นี้กำลังสอนอะไรกับเรา ข้อแรกนะคะ ความยากลำบากเกิดขึ้นเพื่อให้จิตวิญญาณของเราเติบโตขึ้นในโลกนี้ เมื่อเราแสวงหาพระเจ้า และความยากลำบากค่ะ มีเพื่อความก้าวหน้าของเราไปสู่ชีวิตที่เป็นนิรันดร์ในโลกหน้า ประการที่สองนะคะ ความถ่อมใจในพระเจ้าจะนำมาซึ่งความอดทนและความศรัทธาในพระเจ้ามากขึ้น เมื่อเราศรัทธาในองค์พระเจ้ามากขึ้น เราจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเราค่ะ ประการที่3ในความเป็นมนุษย์อาจนำมาซึ่งความเจ็บปวดทางกาย และความปวดร้าวภายในจิตใจเมื่อถูกกระทำ แต่เราเลือกได้ค่ะว่าเราจะเปิดประตูใจให้กับความเจ็บปวด ความอาฆาตแค้น ให้สิ่งนี้ครอบงำหัวใจของเรา หรือเราจะเลือกปิดประตูใจของเรา ไม่ให้ความรู้สึกนี้เข้ามา เราตัดสินใจเลือกได้ค่ะพี่น้องที่รัก ไม่ใช่ด้วยกำลังของตัวเราเองค่ะ แต่ ด้วยการที่เราพึ่งพากำลังที่มาจากพระเจ้า ประการสุดท้ายประการที่4ค่ะ อวยพรแก่คนที่แช่งด่าเรา อธิษฐานเผื่อคนที่ทำร้ายเรา ดังที่มีเขียนไว้ในพระธรรมลูกาค่ะในบทที่6ข้อที่28ให้เรามาร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระเจ้า ลูกเป็นมนุษย์คนบาปคนหนึ่ง ที่ต้องพึ่งพาฤทธิอำนาจของพระองค์ และพึ่งพาความรักของพระองค์ ลูกขอกำลังจากพระเจ้าที่ลูกนั้นจะสามารถรักศัตรูได้ ด้วยความรักที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์ ขอพระองค์ทรงเปลี่ยนหัวใจลูกให้เป็นหัวใจที่เหมือนกับพระองค์ ขอความรักของพระองค์เต็มล้นอยู่ในชีวิตของลูก เพื่อให้ลูกนั้นเกิดผลแห่งความรัก และรักผู้อื่นได้อย่างไม่มีเงื่อนไข เหมือนเช่นที่พระองค์ทรงรัก ขอให้ลูกนั้นได้มีชีวิตอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ อธิษฐานทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ